ไฟเล็กจ้ะ มากินเค้กเหรอ
<laughs> เอาแล้วจุดเอามือตัวเองแล้ว
อืม
อันนี้มันเกิดใครนะ
ก็หนูดับน้องไม้
เกิดน้องมาได้ไหมคะ
ไม่ได้ของหนูดับน้องไม้
เออสองคนค่ะ
เอาเลย
เพราะว่าหนูเกิดวันเดียวกัน
อ่ะ จ้ะ Happy birthday to you
เดทู
ไม่ต้องร้องสิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบไหมคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลยค่ะ
Happy birthday ต่อเลย
เวลาสองเลย มาเป่าอีกอันนึงค่ะ เออโอเคไหนขอคำอวยพรหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
โอเคเดี๋ยวน้องมาแล้วคะ
ขอให้หนูตั้งใจเรียนนะคะ
โอเคค่ะตั้งใจเรียนนะเรียนเก่งๆนะคะ
โอเค
เรียนเออ
อืม
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะกินเลยกินเลยอร่อยไหมคะ
มองข้าง
อร่อยไหมคะ
ก็เอาหนู
วันนี้พี่รู้อายุหกขวบแล้วนะคะ
อ่ะ
น้องสมายก็สี่ขวบเต็ม
จับดีๆลูกจับขึ้นดีๆอ่า
เกิดพร้อมกันด้วย
อืม
สิบ
ของอร่อยเลย
วันที่อะไรคะ
อร่อยไหม
ยี่สิบกันยายนค่ะ อร่อยเลยอร่อยเลย
เอาไปกิน
อืม
โดนัทโดนัท
ด้วย
จ้ะเดี๋ยวปลากินทีหลังลูก
ให้หนูกินให้อิ่มเลยกินให้พุงแตกเลยดีไหม <laughs> ช็อกโกแลตใช่ไหม
อ่าตัวนี้เป็นช็อกโกแลตตรงกลางเห็นไหม
จะกินจะกินอันนี้
กินให้หมดทีหลังลูก
นะคะ กินให้หมดเลย
นี่มีสตรอเบอรี่ตรงกลางแบบนี้
หนูไปยำมัน
ใช่ของหนูเป็นช็อกโกแลตเนี่ยลูก
นางไม้ นางไม้เลือกตะเกียงในก่อนค่ะ
กินให้หมดทีละอันไม่ต้องแตะลูกไป
อืม
เห็นไหม
อร่อยไหมนะ
นี่สตรอเบอรี่มันอร่อยอะสิ
อร่อยไหมคะชอบไหมคะ กับขนมเค้กกับโดนัทอันไหนอร่อยกว่าคะ เหรอคะ
กอรัสค่ะ
เหรอคะโอเค
กอรัสอันนี้ค่ะ
โอเค
อืมตามปากสิ
<laughs>
เดี๋ยวพี่รู้จะหมดแล้วนะ
อุ้ยมีไส้
เนื้อเนื้อเนื้อไส้มันนะบาบาเลียนไงลูก
เออ
อร่อย
อร่อยเลย
พี่สมัยก็รีบกินเนี่ยไส้มันอยู่ข้างในเหมือนกันของหนู
โอ้ของพี่รู้เป็นใยแมงมุมว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยเลย
เออ
เลอะเทอะเลยนะเนี่ยมอมแมมเลยนะ
ก็ถุงถุงมอมแมมเพราะว่ามัน
นี่ป๊าป๊าซื้อมากี่อันแล้วเนี่ย
แปดอันมั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดอันเหรอคะ จริงอะ
น่าน่าไส้จะหลุดแล้วกินลูกข้างล่าง
ไส้จะหล่นแล้วกินข้างล่างด้วยเอาหงายมันหงายหงายท้องขึ้นมา
อย่าให้หล่นลูก กินดิลูก หงายท้องขึ้นนี่
หงายท้องขึ้นมาอืม โอ้โหมีไส้ด้วยแม่นึกว่าไม่มี
นี่ เลือกกันแต่น่ากินทั้งนั้นแหละ
มีมีไส้อ่ะอร่อยเลย
อันนี้มันเป็นแบบ
อันนั้นข้างในก็น่าจะมีไส้นมสด
มีไส้นมสด
อืมของไม้มีไส้ด้วยเหรอคะ
ไม้ก็มี
ของไม้มีมีไส้ข้างนอกและข้างใน
ท่านท่านดูค่ะ
เหรอคะโอ้โห
นี่จะบอกมีแบบ
มีสตรอเบอรี่ด้วย
จากเพื่อน
ให้กิน ให้กินมัน กินนมสด
ที่จะกินหมดอันว่าเนาะโอ้ยกินแล้วไส้มันรีบกินไส้มัน อืม อืม
อร่อย
นี่ดู
ต้องกินค่ะห้ามแต่ห้ามกินช็อกโกแลตนะ
นี่ไงมี นี่มีอันนี้ด้วย มันเขียนว่าอะไรนะ
อร่อยจับใจเลย
คู่กัน ไหนขอดูซูมหน่อย เห็นไหมคู่กัน
อื
ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่เอาหมาไม่ออก
ม
มองไม่เห็น
อืม
โอเค มีเขียนด้วย อ๋อ เขียนว่าขั้นกู <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบายค่ะ ไปกินโดนัทวันเกิดก่อนนะคะ บ๊ายบาย